กว่านะครับจะตั้งขายรถแต่ละคันนะครับ process ของมันเยอะมากนะครับอันดับแรกนะครับผมจะเป็นการตรวจรถนะครับมีทั้งหมด 22 รายการนะครับแล้วก็รายย่อยเนี่ยประมาณ100กว่ารายการเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้มีได้มาคันนึงนะครับเป็น Honda HRV เป็นตัว 1.5 EHEV นะปี 22 เป็นตัวรุ่นย่อยตัว E นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพตอนเพิ่งเข้ามาเป็นประมาณไหน และมีอะไรต้องเก็บเพิ่มเติมบ้างครับอันดับแรกเลยก็ต้องดูจากภายนอกก่อนนะครับอย่างที่คันนี้จะได้เป็น body สีขาวนะครับแต่ตัวจริงน้องจะออกขาวหม่นๆนิดนึงเนาะสภาพสีโดยรวมนะครับผมจากการดูด้วยตาเนื้อเดี๋ยวต้องมีขัดอีกสักรอบหนึ่งแผลสดไม่มีสภาพสวยคือสวยงามนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ต้อง checklist อีกนะครับว่ามีอะไรต้องเก็บเพิ่มเติมนะครับสิ่งที่สัมผัสนะครับผมบนท้องถนนหลักๆก็คือยางที่ได้มาเป็นยาง Dunlop ซีรีส์ยางนะครับผมจะเป็นซีรีส์215นะครับ60 R17 เป็นยางปี 24 เนาะสภาพโดยรวมนะครับสะพานยางลึกอยู่ สภาพยางสวยนะครับแม็กเป็นสี two-tone เนาะไม่มีรอยเบียดนะสะพานยางลึกข้อยางนี่คือผ่านห้องเครื่องแต่ดูสภาพก่อนเพิ่งมาไม่ได้ทำการเช็ดล้างนะฝุ่นเฟินต่างๆมีชัดเจนนะครับแต่ดูสภาพก่อนโดยรวมแก้มต่างๆ คานสวยแบตใหม่อยู่เป็นแบตของ SB แบตเตอรี่ฉนวนกับความร้อนเดิมมีอยู่ซีลครบคันนะครับ mark ต่างๆถือว่าสวยงามอยู่นะครับแต่เดี๋ยวต้องเราดูประวัติศูนย์อีกทีนึงว่ามีการเช็คระยะครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นะเราทำการเปลี่ยนถ่ายพวกของเหลวให้นะครับด้านท้ายนะครับผมไฟเบรก HRV ตัวใหม่ผมชอบมากเลยนะเป็น LED หมดเลยระบบไฟติดหมดนะครับไฟเลี้ยวค่อนข้างเล็กเหมือนเพราะรถสมัยใหม่เนี่ยเขาไฟเลี้ยวเล็กแต่ตอนกลางคืนสว่างคุณผู้ชมนะครับด้านท้ายสวยไม่มีโดนมานะด้านท้ายเปิดฝาท้ายขึ้นมาหน่อยสิฝาท้ายโช้คเบื้องต้นน้ำมันไม่มีซึมทั้งสองฝั่งน้ำมันไม่มีซึมหัวน็อตต่างๆเดิมคมนะครับฟิล์มฝาท้ายจิกไปมีรอยเล็บอยู่นะสวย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 อุปกรณ์ต่างๆครบนะอันนี้ใส่พวกของได้นะอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันนะครับด้านขวาผู้ชมครับดึงมา ครบนะ ครบสวยนะครับส่วนไฟเก๋งสองฝั่งสีขาวนะติดหมดนะซ้ายขวาครบนะครับผู้ชมครับผมถือว่าโอเคเลยนะกับรถที่เข้ามาอันนี้สภาพยังไม่ได้ชงนะเดี๋ยวดูด้านหน้าต่อไฟติดครบไหมไปดูกันผู้ชมครับเดี๋ยวดูระบบไฟกันนะต้องเช็คว่ามีหลอดไหนขาดไหมไฟติดนะครับผมเปิดอีกแก๊กหนึ่งไฟหลักติดใต้ไฟสูงครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาครับโดยรวมนะครับไฟติดครบทุกดวงนะไม่มีแตกนะเป็น LED หมดแล้วนะครับผมสวยงามนะเดี๋ยวต้องติ๊กในตารางด้วยว่าไฟไม่มีหลอดไหนขาดนะเพราะว่าบางคันเนี่ยอาจจะมีขาดมาบ้างแต่นี้สภาพไฟสวยกริบไม่มีแตกไม่มีการเปลี่ยนครับเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในคุณผู้ชมครับ เจอแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นพลาดไปนะครับนี่เห็นไหมนี่อาจจะแบบเกิดจากการปิดกระแทกแรงๆแล้วหรือแบบเข็มขัดไปโดนอะไรเบาะเบื้องต้นฉีกแต่โดยรวมฟองน้ำถือว่านุ่มอยู่นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูนะครับว่าเป็นยังไงชึ่งเดียวติดนะครับผมระบบของไฮบริดเงียบๆเลยเดี๋ยวลองระบบปรับอากาศก่อนเลยนะครับฉ่ำ ลมเย็นออกครบนะเป็นแอร์อัตโนมัติเนาะสภาพโดยรวมนะผมเก็บไม่เยอะคันนี้นะครับฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่าฟิล์มเนี่ยสภาพผมดูด้วยตาเนื้อนะครับผมไม่มีในส่วนของฉีกขาดนะครับพวงมาลัยสวยหนังยังคมนะครับหัวเกียร์คมอยู่เช่นเดียวกันหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นขนาด9นิ้วคุณผู้ชมซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้นะครับอ่ะลอง test เลยว่าเชื่อมต่อปกติทุกอย่างไหม โอเค เครื่องเสียงโดยรวมกระหึ่มนะครับไม่มีแตกเนาะกล้องถอยไม่มีเส้นขึ้นมานะเวลาหมุนพวงมาลัยนะครับปรับมุมมองได้3มุมมองกล้องโดยรวมผ่านนะกล้องไม่แตกจอทัชได้ปกติทุกอย่างเกียร์ไม่มีกระตุกนะเกียร์ D เกียร์ S นะครับตกมา P ปกติทุกอย่างเบรกมือไฟฟ้าสวยงามกระจกนะครับผมขึ้นลงสุดทั้ง4บานใช้งานได้ปกติทุกอย่างและเป็นออโต้แค่บานเดียว ผ้าหลังคาสวยถ้าเกิดอันนี้นอกเรื่องนิดนึงคุณผู้ชมครับเกิดเราเป็นคนสูบบุหรี่นะครับอาจจะมีคราบเขม่าเหลืองตามพวกผ้าหลังคาแต่นี้เจ้าของเก่าไม่ได้สูบบุหรี่บนรถนะโอเคได้อยู่นะครับในส่วนของเบาะแถว2ตรงนี้นะครับเรียนตามตรงลูกค้าเดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บเพิ่มเติมให้นะเดี๋ยวจะไปเสริมฟองน้ำให้ทุกที่นั่งนะครับไม่ต้องกังวลเมื่อคุณมารับรถสภาพจะเหมือนออกป้ายแดงมากที่สุดครับโดยรวมเช็คนะครับรอบๆรถก็ออปชั่นต่างๆใช้งานได้ปกติทุกอย่างสภาพก็มีต้องเก็บบ้างนะครับเดี๋ยวมาลอง feeling การขับขี่ละว่าเป็นยังไงเดี๋ยวอาจจะให้พี่ตั้มนะครับผมไปรบกวนพี่ตั้มให้มาลองซิ่งให้ดูหน่อยละกันว่าคันนี้ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมครับอันนี้อยู่ในซอยก็ช่วงล่างเป็นไงบ้างพี่ตั้ม
ช่วงล่างไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มีเนี่ยดังไม่แน่ใจว่าเป็นยางหรือเป็นลูกปืนล้อนิดหน่อยเห็นปะ น่าเป็นพวกเบ้าโช้คอะเบ้าโช้คน่ามีปัญหา
คุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต้องเก็บก็อย่างที่พี่ตั้มแจ้งไปนะเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปนะครับว่า HRV คันนี้ครับผมเมื่อเก็บเสร็จแล้วนะครับผมจะสวยกริบและขับดีขนาดไหนอ่ะกดติดตามไว้นะเดี๋ยวดู EP ถัดไปกันว่าจะเป็นประมาณไหนไปรับชมกัน EP ถัดไปครับกดติดตามไปด้วยนะบ๊ายบาย